ก็กราบสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กูด้วย เข้าใจนะ คือคลิปนี้ก็ ไม่ค่อยมีสาระหรอก แต่ก็มีสาระอยู่นิดนึง ก็วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะว่า ผมเพิ่งอกหักมานั่นแหละก็เพิ่งอกหักมาก็เลยมาทำคลิปเป็นคลิปเปิดช่องด้วยไอ้เหี้ยโคตรดีดีปะล่ะ คือความรักนี่เป็นอะไรที่แบบดีวะก็ดีอยู่นะตอนคบกันอะ โลกก็จะสวยหรูไปหน่อย แต่พอเลิกกันไปปุ๊บในโลกก็จะแบบเป็นสีเทาๆใช่ไหม เพื่อนๆหลายคนก็น่าคงน่าจะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมโลกจะเป็นสีเทาๆนะ แต่บางคนก็อาจจะแบบแม่งไม่รู้จักกันเลย ความรักนี่เขารักกันยังไงก็ไม่รู้ คือผมก็ยังไม่เข้าใจอ่ะคือ ความสนิทอย่างนี้เหรอหรือว่าแบบ ชอบหน้าตาเขาหล่ออย่างนี้เหรอหรือว่าชอบตรงไหนวะ นิสัยเขา ที่ แบบเออแม่งนิสัยแบบนี้แม่งกูแม่งชอบแบบนี้วะ หรือว่าแบบไอ้เหี้ยนี่แหละแม่งคู่ชีวิตกูแม่งใช่วะยังไงก็ใช่ แล้วสุดท้ายเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยโดนทิ้งเป็นไงล่ะมึง ดันรักเขาบ้ากันไปอ่ะดิ คือสำหรับโลกใบนี้นี่ อย่าไว้ใจคนครับคนมันเชื่อถือไม่ได้ จริงป่ะ เชื่อหลายๆคนคงเป็นเหมือนกูอะ แต่ว่า
ไม่ได้กดกางร่มเลย
ถามว่ากูเสียใจไหมที่เขาทิ้งกูไปกูก็ นิดนึงอะแต่ก็รู้สึกดีใจ ที่เขาทิ้งกูไปถ้าเขาไม่ทิ้งกูไปกูคงไม่มีปัญญามาทำคลิปแบบนี้หรอกไอ้เหี้ย เพราะอกหักนี่แหละเลยหน้าด้านมาทำคลิปแบบนี้ไอ้สัส <laughs> เฮ้ย ต้องขอบคุณเขานะ ที่มาทำให้ช่วงเวลา ดีๆกับกูกี่วันนะจำไม่ได้ไม่ถึงเดือนเลยด้วยซ้ำ ดันไปชอบเขาเองล่ะเป็นไงล่ะ ดันไปชอบคนที่เขาไม่ได้มีใจให้เราเป็นไงล่ะมึง เจ็บไหมล่ะ ก็ ไม่พูดเยอะนะก็ปิดคลิปแค่นี้เลยแล้วกัน หยอกสัตว์ใจเย็น กูยังไม่รีบไปไหน ก็ถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วมึงก็เพิ่งรู้มึงก็น่าจะรู้ได้นะว่าคลิปกูไม่มีสาระเหี้ยเลยแต่มึงก็จงดูต่อไปเพราะว่ากูรู้ว่ามึงคนที่ดูอยู่มึงก็น่าจะเหงาเหมือนกูเนี่ยแหละ <laughs> บายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ